เอาไป ฉีกออกฉีกออกฉีกไว้นั่นขึ้นแล้วฉีกแล้วฉีกแล้วฉีกแล้ววิ่งอีกวิ่งอีก
สวยครับสวยสวย
ไปโชว์ฟรี วิ่งตลอดเนี่ยผมบอกโชว์ฟรีทุกรอบทุกรอบ โชว์ฟรีทุกรอบครับไม่เป็นไรหรอกเราวิ่งอยู่
ไปเลยให้สุดสนามเลย
ไปไงโชว์ฟรีไว้ดูอาการร่มด้วย เวลาโชว์ฟรีลูกรอกนะครับจะเกินเป็นเบรก
ดาบใดครับพัฒนาการในการตั้งร่มถือว่าพัฒนาได้เร็วมาก อีกไม่เกินเดือนครับโคราชจะมีนักบินใหม่เพิ่มอีกหนึ่ง สุดยอดครับสุดยอดมาตั้งแต่ตี 5ครับมาไกลจากหนองชุมพวง โดยใจมุ่งมั่นฉันต้องบินให้ได้